เวกิเวล่า เครื่องดื่มผงจากใบอ่อนข้าวสาลีและว่านหางจระเข้ยังมากด้วยคุณประโยชน์คือ หนึ่ง เป็นแหล่งรวมของวิตามิน บี สอง ที่ช่วยเสริมสร้างร่างกาย ได้รับพลังงานจากคาร์โบไฮเดรตโปรตีนและไขมันตามปกติครับ สอง ยังมีส่วนช่วยในการทำงานตามปกติของระบบประสาท สาม มีส่วนช่วยคงสภาพปกติของเม็ดเลือดแดงและเยื่อบุต่างๆครับ กล่องหนึ่งมี สามสิบ ซอง ทานง่ายครับ เพียงแค่นำไปผสมน้ำ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร เขย่าให้เข้ากัน ก็สามารถดื่มได้ทันที อุดมไปด้วยคุณภาพครับ อืม สดชื่นจริงๆ เวกิเวล่า เครื่องดื่มชนิดผงใบอ่อนข้าวสาลี ไม่ดีไม่บอกต่อจริงๆนะครับ เวกิเวล่า บาย สุเรียน